ถ้าคุณอยากทำเงินล้านได้เร็ว ฟังคลิปนี้ให้จบ วันนี้ครูจะมาให้สามหลักคิดในการทำเงินล้านให้กับพวกเราทุกคน วันนี้หลายคนออกมาขายสินค้าออกมาทำธุรกิจ มีสินค้าดีๆ มีธุรกิจดีๆ มีบริการดีๆ แต่ทำไมถึงสร้างเงินล้านจากมันไม่ได้ เพราะเขาพลาดเรื่องนี้ นั่นคือการตั้งชื่อ วันนี้หลายคนตั้งชื่อเหมือนเหมือนกับคนอื่น ตั้งชื่อตามใจตัวเอง ตั้งชื่อเพราะตัวเองชอบ ตั้งชื่อเพราะมันเท่ มันจึงทำให้เขาพลาด วันนี้การที่คุณตั้งชื่อตามใจคุณตั้งชื่อแล้วมันเหมือนกับคนอื่น มันทำให้คุณไม่มีความแตกต่าง คุณจึงต้องตั้งชื่อให้มันแตกต่าง ให้มันโดดเด่น ทำให้คนจำได้ ต่อให้วันนี้คุณมีสินค้ามีบริการดีแค่ไหน แต่คนจำชื่อคุณไม่ได้ จำชื่อแบรนด์คุณไม่ได้ จำชื่อสินค้าคุณไม่ได้ มันจึงทำให้คุณขายสินค้าและสร้างเงินล้านจากสิ่งที่คุณทำไม่ได้ คุณจึงต้องให้ความสำคัญกับการตั้งชื่อ เพราะถ้าชื่อคุณมันใช่ ชื่อคุณมันโดดเด่นสร้างความแตกต่าง มันจะทำให้คนจดจำและจำคุณได้ และทำให้คุณขายสินค้าได้ โดยเฉพาะชื่อที่เป็นตัวอักษรที่คนจำได้ยาก ชื่อภาษาอังกฤษ หรือชื่ออะไรที่มันยาวๆ มันจะทำให้คนไม่จดจำ ดังนั้นอย่านำมาใช้ สอง ชื่อต้องบอกผลลัพธ์ที่เขาจะได้ ผลลัพธ์ที่คนอยากได้ เพราะถ้าวันนี้เขาอ่านชื่อคุณแล้ว เขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไร ไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไรจากคุณ เขาจะเลื่อนผ่าน ดังนั้นชื่อมันต้องบอกผลลัพธ์ที่เขาจะได้ ผลลัพธ์ที่คนอยากได้ เพราะวันนี้คนไม่ได้มีเวลาเยอะในการที่จะมาดูว่า เฮ้ย ชื่อนี้มันหมายความว่ายังไง ชื่อนี้เขาทำอะไร เขาไม่มีเวลาไปค้นหาข้อมูล ดังนั้นคุณจึงต้องทำให้เขารับรู้ตั้งแต่ชื่อว่าถ้าเขามาติดตามคุณ เขามาดูคุณ เขาจะได้ผลลัพธ์อะไร และทำให้เขารู้ว่าคุณขายอะไร คุณออกมาให้ความรู้อะไร หรือคุณออกมาแก้ปัญหาอะไร ให้กับเขา มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำเงินล้านได้ สาม คุณต้องออกมาขายข้อมูล วันนี้คนที่สามารถสรุปข้อมูลแล้วให้คนเอาไปใช้เพื่อแก้ปัญหาให้กับเขา หรือทำให้เขาสร้างเงินได้ จะเป็นหนึ่งคนที่สร้างเงินล้านได้เร็ว เพราะยุคนี้คนไม่มีเวลาในการที่จะไปค้นหาหรือไปอ่านหนังสือ แต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่มีความรู้ มีข้อมูลดีๆ ในการที่จะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น หรือทำให้เขาสามารถสร้างเงินหาเงิน แล้วทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนได้ เขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อข้อมูลนั้น หรือเพื่อเรียนสิ่งนั้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ แล้วทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิต มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินล้านได้ง่าย และที่สำคัญมันเป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คน เมื่อคุณแก้ปัญหาให้เขาได้ ผ่านข้อมูลที่คุณสรุปมา ผ่านสิ่งที่คุณรู้ มันจึงทำให้เขายอมจ่ายเงินให้กับคุณเพื่อแก้ปัญหานั้นให้กับตัวเขาและทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น